สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการยื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับคนที่ไม่ผ่านการพิจารณานะคะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้ว ผลพิจารณาเป็นกากบาทสีแดงแบบนี้นะคะ จะทำอย่างไรต่อนะคะ เพียงแค่ท่านกดไปตรงที่ผลการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนทั้งหน้าบัตรและหลังบัตรนะคะ ที่อยู่ด้านหลังใส่ให้ครบตามจำนวนที่เขาให้ใส่นะคะ กรอกรายละเอียดให้ถูกต้องนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปกดยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วนะคะ ดูในคลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ ใส่พศเกิด ใส่วันเดือนปีเกิดให้ครบนะคะ นี่ใส่หมายเลขหลังบัตรด้วยนะคะ ท่านวันเดือนปีเกิดเท่าไหร่ก็ใส่ตามบัตรไปนะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่ายืนยันตัวตนนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องรอผลพิจารณากันต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการยื่นขออุทธรณ์นะคะ ก็คือกดตรงที่ผลพิจารณาแล้วก็มากรอกหมายเลขบัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆในการยื่นอุทธรณ์ค่ะ